เอายังไงไม่ตุยครับไม่ตุยครับพอดีว่ากบโหดกบโหดพี่การพอแล้วอุ้ยถูกหวยหรือเปล่าเนี่ยพี่การอุ้ยหมูแดงอีกเอาพี่ปิดเอาดีสู้มือจะเอาได้อยู่ครับเอาไหวไหมลูกอีหนูไหวไหมลูก ไหวไหมลูกอีหนู โอ้ยไม่มีผู้เอาดิเอาดิ โอเคสู้มือสายกดติดตามมามือนะคะพี่เอาละพี่อุ้มอ่อนแน่ละเหลือแต่พี่การกับพี่ปิดละพี่อุ้มก็อ่อนแน่ละเหลือแต่พี่การกับพี่ปิดครับไปจ้าไปจ้าเอาอีหนูลูกอีหนูลูกดิพี่เอาเว้ย โอ้ พี่อุ้ม reset มาจ้าโอ้ พี่อุ้มโอ้ยไปก่อน reset โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่อุ้มพี่พี่อุ้มพี่โอ้ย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 โอ้โห เรากลับมาเริ่มใหม่เลย
เกิดอะไรขึ้นค่ะ ไม่ทันเลย
โอ้
5,555
แป๊บนึงพี่ผมกลับมาเริ่มใหม่แล้วโอ้โหต้องเอาพี่อุ้มโอ้โหพี่อุ้มก็ไม่ยอมพี่กาจางเลย